สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับต้นผักหวาน บางท่านก็อาจจะรู้จักแล้ว บางท่านก็อาจจะยังไม่รู้จัก บางท่านก็อาจจะเห็นอยู่ที่ตลาดนะครับว่าบางท่านก็ยังไม่รู้ว่าต้นผักหวานนั้นเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ ผักหวานเป็นไม้ยืนต้น จะ ป่งยอดออกมา ประมาณเดือนมีนาถึงเมษายน บางครั้งก็อาจจะยาวไปถึงเดือนพฤษภาคม ป่งนี้ภาษาอีสานก็คือว่า แตกยอดออกมาครับ การที่จะเก็บผักหวานนั้นเขาจะเก็บ เอาตรงที่ ยอดที่มันแทงออกมาอย่างนี้ครับ อย่างนี้นี่ แทงออกมา ยอดของผักหวานช่วงมันก็จะ อ่อนๆครับ เอาไปทำอาหาร ได้หลายเมนูครับ หลายรายการ บางคนก็จะเอาไปแกงไปผัด หรือว่าจะลวกจิ้มกับแจ่วก็อร่อยครับ ผักหวานนั้นสามารถที่จะ กินสดก็ได้ หรือว่าจะไปทำให้สุกก็ได้ครับ ผักหวานนั้นจะออกเป็น ถ้าตามธรรมชาตินั้นก็จะออกเป็นปีละครั้ง ก็ว่าได้ ผักหวาน ผักหวานป่า ต้นผักหวานที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือเป็นผักหวานที่ปลูกที่ปลูกครับผม อ่า ก็ ต้นก็เป็นก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ลักษณะนี้แหละ ต้นผักหวาน สำหรับผักหวานต้นนี้ก็ กำลังป่งเยอะเลยครับ อ่า พอดีกำลัง ที่จะ พอดีเก็บครับ พอดีเก็บ อืม เก็บทีละยอด กว่าจะได้ แกงหนึ่งก็ โอ้ เก็บนานเหมือนกันครับ ดูครับ อ่า ยอดอ่อนๆอย่างนี้นี่ อร่อยเลยครับ สำหรับผักหวานตัวนี้ก็กำลัง ป่งยอด ออกมาเยอะเช่นกันครับ บางต้นก็ป่งเยอะ บางต้นก็ ป่งไม่มากครับ อืม อย่างนี้ก็ กำลังดีเลยครับ กำลังอร่อย อ่อนๆ บอกได้เลยว่าผักหวานนี่ทำอาหารได้อร่อยมากครับ